วันนี้เราจะมารีวิวปัตตาเลี่ยนKemeiกันนะคะ มีอุปกรณ์อะไรบ้างมาดูกันเลย คู่มือการใช้งาน ปัตตาเลี่ยนห่อมามิดชิดสวยงาม ฟันรองแถมมา4เบอร์ในกล่อง สายชาร์จ น้ำมันพร้อมแปรงปัด จะมาสาธิตวิธีการตัดและการกันให้ดูนะคะ คมและเสียงนิ่มลื่น วิธีทำความสะอาดปัดเฉียงซ้ายขวาฟันจะไม่ทื่อ ทำความสะอาดด้านในใช้นิ้วโป้งดันออกตามคลิปได้เลยค่ะ ทำความสะอาดทั้งตัวเครื่องและฟันให้เรียบร้อย ใช้มือรองด้านล่างแล้วกดทำตามคลิปได้เลย ฟันปัตตาเลี่ยนทำจากสแตนเลสสามารถลับคมได้ ช่องเสียบชาร์จแบต หยอดน้ำมันเอียงซ้ายขวาแล้วเช็ดให้เรียบร้อย ทำความสะอาดทุกครั้งหลังใช้งานเสร็จจะยืดอายุการใช้งานนะคะ สำหรับรีวิวปัตตาเลี่ยนKemeiก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ